กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง อี พี หนึ่งมันดี อี พี สองจะไม่มาได้เยี่ยงไร ถูกปะล่ะ
ใช่แล้วผู้พันเอาผมไปฆ่าทีแหวงกัดผม
อ่า <laughs> จุด C แล้วกัน มุมขวาล่าง เอาแล้ว T สามสี่ขีดสี่ศูนย์ไป
สี่
ได้เวลาแว้นละ
ลุยครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันนี้แหละ เราจะประกาศชัยชนะ และกลับบ้านไปหาลูกหลาน
อือฮึ ใครนำมาน
เอาพี่ไม่กลับไปหาเมียเหรอพี่
ไม่มีเลย
ำเออ ไปเวเศร้าซะแล้ว
ยิงแม่งเลย
มันไปไหนประสิทธิ์ไม่ตามผมเลย
โอ้โอ้ อะไรของไอ้รถพวกนี้เขาวะ
แยกแยกแยกมากับแยกมากับพี่เลย ตามผมมาพลทหารทั้งหลาย แล้วทำไมปล่อยกูนำมาอยู่คนเดียวอะไรเนี้ย
ขอโทษทีครับ รถผมช้า ยังไม่ได้ไล่ลูก
ไรลูก <laughs> ตีปอกใหม่เดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย ข้างหน้ามีคัน
เหมือนมีคนมาจุดซีนะ
ปล่อย
ระวังด้วย
ระวังด้วย ระวังด้วย
กลัวที่ไหน กระทืบมันให้หมด
ไปเราจะสุกเบลียด ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
หามุม
เครื่องพังแล้ว
ไปไม่ได้อะ
เออ ใครยิงวะ
ข้างหน้าพี่
ระวัง ระวังหา
ไอ
หามุม หามุม
ไอชื่ออะไรวะเช่าหลีมาข้างหน้า
ใช่ไหม
ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอ
ทีสามสี่ ระวัง ระวังมันเล็งอยู่ประสิทธิ์
อ่ะยิงกระสอบทรายล่วงแล้ว
พี่ยิงให้ละ
ยิง เอ๊ะ
ยิงไม่เข้าฉลับ
ไม่โดน
กระสุนฉลับ
เอ๊ะ
ระวังข้างหลังเฮ้ยด้านข้าง
บุกทะลวง โอ้ยขวา
เฮ้ยฝั่งขวายิงระพานลง
เอ้ย
ปัดขวาหาไม่เห็น นี่แน่
หามุม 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 เออ จิม ปี๊บเบียดข้างแม่งเลย
อุ้ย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  เอาพี่เปิดก่อนเลย
เอ้ย ยิงไม่โดน กระสุนยังโหลดไม่เสร็จ ข้างหน้ามีหนึ่งคัน จิมมี่ เอ โด โด เข้ามุมก่อน เข้ามุมก่อน หลบให้ได้ก่อน อันตราย จิมมี่ อ่า อย่าเพิ่งเข้านะ เห็นปะ เห็นอยู่มั้ย
ไล่คันข้างหน้าเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เอ้าชิบหายกดยิงวะ
ยังอยู่ยัง ระวัง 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 เดี๋ยวเราอ้อมไป จิมมี่อ้อม โดเห็นพี่ถอยไหม ถอยแบบพี่อะ ถอยเลียดเลียดกำแพงเข้ามา ถอยเลียดกำแพงเข้ามา มันจะยิงไม่โดน จิมมี่ถอยก่อน เดี๋ยวอ้อมไปยิงมัน
ทีสามสี่เหรอ
เออ ถอย ถอย ถอย
เฮ้ย
ถอยแบบพี่อะ ถ้าเห็นนะ ถอยแบบพี่อะ จะได้ไม่โดนยิงง่าย ไป เดี๋ยวเอาอ้อมไปข้างหลังกัน ดักดักไว้ดักไว้เดี๋ยวมีโผล่มาแน่
หน้าไหนวะ
ตรงแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวมีแนบนี่ minimap ขึ้นอยู่
<laughs> มีดิบแนบ ไอ้บุกเลย
ข้างหน้านั่นไงกูบอกแล้ว
อ่าโดนแล้วหนึ่งนัด ไอ้ชอลีมาข้างๆนะพี่
เจ็บโคตร
ยิงไหม
พังไปใส่หน้าจืดเอ้ย
ยิงเออ
หนึ่งนะ
เอ้
เอ้าใครยิงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บนึงผมเปลี่ยนแก๊สก่อนแก๊สหมด
ย ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวช่วยเปลี่ยน
ไปไป ไปซ่อมก่อนไปซ่อมก่อน เราต้องไปเป็นตี้
ช่วยช่วยซ่อมสายันสวัสดิ์ไอ้เสงเข่งเอ้ยลุย
กูว่า
สิ่งเพลงพอแล้วพยาสั่งทางเลย
ซีมาโลชั่น
หน้า
ยิงเลยข้างๆก็มี
เจ็บโคตรโอ้ยิงไม่เข้า
ใครยิงกูวะ
มีคันข้างหลังด้วยระวังด้วย เฮ้ย
เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังเข้าพี่ข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
นี่แน่เอ้าทำไมไม่เป็นไรเลยวะ
จิมมี่ช่วยหน่อย
เฮ้ยกูโดนยิงอยู่เพื่อน
มันตุ๋ยด่าพี่แล้วข้างหลัง
โอ้โหไม่เป็นเชี่ยอะไรกันเลย ฮึซิกแซกเฮ้ยสองคันฮึบปะจ้าฮึบ
โอ้โหโดน โอ้โหโดนลุมด้วยว่ะ
โอ้โหเหี้ยกี่คัน
อะไรคันนี้ยิงแรงด้วยของญี่ปุ่น
ยิงได้ป่าวมุมนี้ไม่ได้
ไม่ได้ เราอ้อมเอาอยู่หลังเนินนะ ถ้าโผล่หัวไปนี่โดนแน่นอนเชียร์มันยิง
อุ้ย โอ้โห รถเพื่อนเราโคตรโหด
ยึดจุดก่อนยึดก่อน
โดนยิง
ยึดก่อนยึดจุดก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจอ
เปล่า เคลียร์กระสุนทิ้ง กระสุนจอเกาะไงโหลดจอเกาะมาไม่เอาปกติปกติยิงไม่ค่อย work ครับ
โดนยึดหมดแล้ว
ไปหนีจากตรงนี้ดีกว่า โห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  มีอีกแน่ฝั่งข้างหน้าเราอ้อมเอา เห็นไหมข้างหน้ามีอยู่คันหนึ่งเราอ้อมเอา
โอ้ยมีแต่ควันสีส้ม
ชิดมุมนี้ด้วย เออหนึ่งคัน มีหนึ่งสองคันเห็นป่ะข้างหน้า ยิงเลยประสิทธิ์
ผมกำลังไปครับโทษทีที่ช้าเมื่อกี้ขี้แตก
โอ้โห ระเบิดต่อหน้าเลย ยิงแรงจัด
ใช้ลูกนิวเคลียร์ยิงหรือเปล่าแม่ง
โดนหลังยิงไง มีอยู่คันหนึ่งข้างหน้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออผมโดนจิมมี่ช่วยด้วย
ผมกำลังไป อดใจรอแป๊บหนึ่ง
มันจะ ระวัง
นี่แน่โอเค <laughs>
อืมระเบิดคาตากูเล ย
แม่งเลย
อืม ไม่ทันเขา
เฮ้ย
ไอ้ห่า
ชิบหายแล้ว
มัน มันเล็งเราเราตั้งนานแล้วด้วยวะ
มีคนบุกฐาน
ฮะ ฝั่งไหน ไปดิไปลาดคิวดิถ้าอย่างนั้นน่ะลาดคิวดิเอาโอ้โห
ชิบหายแล้วโหลดลูกแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชียร์เอง
เติมหน่อยเติมหน่อย สวยครับ
เคลียร์ กูหลบอยู่ในกองนี่แหละยิงกูไม่โดนหรอก อืม เยี่ยมเยี่ยม ใครยิงวะน้องรัก
เปอร์เซ็นต์ยังอยู่เหรอ เอ้ยหลังหลังหลัง
เห็นแล้ว อืมยิงไม่โดน อือหือ
เรียบร้อยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้มันยิง
ตาย
เฮ้ยโหลดลูกนานไปหน่อย
<laughs> หัวร้อนหัวร้อน ถ้าจะไปต้องไปเป็นกลุ่ม
ซิปไปเสิร์ฟนาทีสามสี่อะ
อ่า ทีสามสี่แหละ สู้สอง
ไว้ใช้หมดก่อน
เราไม่อ้อมนะอ้อมมันรู้สึกว่า
เสียงเข่งเกินไปงั้นเหรอ
จุดยึดมันหยุดจุด มันหยุดยึดจุดเองไง ระวังระวังระวัง สังเกตการณ์สิ
ผมสังเกตอยู่ผมสังเกตอยู่แป๊บนึง
พี่สังเกตการณ์นะ
<laughs> ทำอะไรกันเนี่ย
<laughs> แม่งเอ้ย ผมสังเกตตรงนี้ก็ได้
ตรงนั้นโล่งไป
เฮ้ยเพื่อนเราอ้อมไป
ไข่ชน เฮ้ยข้างหน้าหนึ่งคันระวังระวังระวังอย่ามาตรงนี้
ข้างหน้าโอ้ยอย่าดัน
อืม
ไฟลุก ขยับไปได้
ยิงสิ
ขยับไม่ได้
มันเดอร์
เนี่ยพี่มัน มันเกี่ยวไม่ได้พี่มันเกี่ยวหลังไม่ได้กดตรงไหน
เอาแป๊บนึงคือเราจะโอเค
ยิงได้ยังยิงได้ยังข้างหน้าหนึ่งคันอีกคันนึง
ติดอะไร นี่แน่
เออ
ยิงเข้าหัว
อีกคันอีกนัดนึงเอ้าไอ้เหี้ยนี่ระเบิดแทน
เข้าหัวอีกรอบ
เออ ระวังด้านข้างมีคันนึง
ช่วยซ่อมช่วยซ่อม
พี่พี่ลากลากผมไปหน่อย เรียกทหารลงมาเอาตะขอยึดพี่
อืมยิงกูเหรอ
เอ๊ะ ช่วยใครซ่อมมันเนี่ยเอาซ่อมตัวเองอีกกูชิบหายโล่งเลยทีนี้
ก็ช่วยซ่อมไง ผมบวกกับมันอยู่ อือหือโดนเต็มๆเลยกู
ลุย
พร้อมแล้ว
เข้า จิมมี่หลังเข้าระวัง
โอเคโอเค
เห็นไหมมีไหม
มันเกาะยางหนาเกาะนาเตอร์เลยพี่
อืมเอาคืน
สวยงาม
เอาคืนเอาคืน
เฮ้ยข้างหน้าเอามึงเอาเอาไอ้เวนปืนเจ๊งแป๊บหนึ่งนะขอโทษเมื่อกี้ล้อเล่น
เคลียร์ให้แล้ว
เฮ้ยเท่ เท่อย่างโคตร
น็อกแล้วน็อกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ประสิทธิ์ อยู่ข้างๆรถเกาะไว้เดี๋ยวช่วยยิง คันไหน
ข้างหน้าคันหนึ่งครับ ชินู
ชินุเหรอ ไหนวะ เข้าซอยไปแล้วเหรอ มันอยู่ไหนวะเอ้ยเห็นละ สัตว์ไม่น่าถามหา
เห็นไกลๆไหมคันหนึ่งโมเดิร์นอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก ซ่อมเครื่องก่อนไม่งั้นมันต้องโหลดรูปสองที
เออ
ระเบิดแล้ว
สวยครับ
ไอ้เหี้ยระเบิด
เฮ้ยโอ้โหแล้วกูซ่อมเครื่องอยู่ลาก่อนทุกคนท้องฟ้าช่างสดใส
โอ้โหแล้วทิ้งถูกจุดด้วยนะไอ้สัตว์
เอ อ
ไอ้เหี้ยมัน
ชั่วจริงเลยไอ้มอน
เมื่อกี้จีนปะ แต่มันทิ้งเป้าได้แม่นมากเลย
เห็นสองลูกลงบนหลังคาแล้วแม่ง นึกว่าจะไม่มีลูกที่สาม
อันตราย
สู้เขาครับทีสามสี่ เห็นชินูคันหนึ่งนะ
ชินุ เออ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 
<laughs> แม่นโคตรโอ้ยโอ้ยใครยิง กำลังไป รอก่อนนะ
เออโดนอีกแล้ว
ท่านมุสชิรอผมด้วยเอ๊ะทำไมใครไปอยู่ข้างหลังเขาสิทธิ์เหรอ
สัตว์เอ้ยซิดซิดไอ้ซิดไอ้ซิดไอ้ซิด
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ล้อเจ๊งเลยโอ้โห
ไอ้ซิดไอ้ซิด ด่าไอ้สัตว์อะไรแต่กูเรียกไอ้ซิด เอ้ยเอ้ยอย่ามายุ่งกับกู
เห็นเพื่อน เพื่อนผมเห็นคุณอยู่ไกลๆแต่ผมไปไม่ได้ล้อเจ๊ง ชิบหายรถอะไรมาวะน่ะ
อ่ะผมตอบไหมแล้ว
สวยครับ
โอ้โหเรียบร้อยไป เอ็ม สิบ ยิงกู กูเล็งก่อนกูเห็นอยู่นะ
ข้างหน้านี่เลย
ตรงข้ามเขาอ่ะมีคนมีคนแอบแซบนั่นไงกูเห็นแล้ว
วัด
มีคนแอบแซบ
โอ้โหยิงไม่ทัน
มีคนล่อล้อล้อตะขาบกูแล้ว แน่จริงยิงกูให้โดนดิ
เอาไปไปมาเราจะแพ้นั่นเนี่ย
เรากำลังจะแพ้แล้ว
ไม่แพ้ ไม่แพ้ได้ไงอะ
ไอ้เวรตะไลเอ้ย
ยิงไปได้หกตัวเอง
เอาเลยครับ
แล้วรอเดี๋ยว เรารอให้เขาไปกันหมดก่อนเดี๋ยวเราไปทีหลัง มา regroup ก่อน regroup ก่อนมา regroup ก่อน
มา regroup regroup
มีคำปลุกใจไหมครับผู้พัน
เรื่องตายคือเรื่องธรรมดา
โอเคแต่ไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ธรรมดาเฮ้ยถอยก่อน
เราปล่อยเขาไปก่อน เดี๋ยวเราทับไปทีหลัง
ได้เวลาเอาคืน
ไปจุด C ไปจุด C
โอ้ขึ้นเนินอย่างช้าเลย
จะเบียดกูทำไมเนี้ย ไปอีกทางนึงไปอีกทางนึงทางนี้มา เชื่อแมนเหรอ เคลียร์ก่อนดีกว่า
ไปแล้วโว้ยจุดซีเจอกัน
ไปจุด C เลยประสิทธิ์ตามจิมมี่ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
มาแล้วแพนเซอร์ แพนเซอร์ซามแพนเซอร์ซามยังงั้นเหรอ
ระวังนะจิมมี่มึงอยู่ตรงเนินนะมันเขายิงมึงได้นะ
มันยิงผมไม่ได้ผมเก่งมาก ผมนะสิที่จะยิงเขาก่อนเฮ้ยกูล้อเล่น สัตว์เอ๋ยล้อพัง
ใครชนวะ ยิงอยู่ดีๆเป้าเคลื่อนเลยด้วย
อ๋อย
เป็นเซอร์
ใจเย็นๆกี่คันเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งโคตรเยอะเลย
หนึ่งคัน
ไอ้ตรงแถวๆตึกทางขวาเพียบเลยนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เจอกันจุดสี่ โหลดแน่มีผู้ส่งไปเลย
จัดอีกนัดหนึ่งจัดอีกนัดหนึ่ง เพนเซอร์สามข้างหน้ากำลังอ้อมโดเห็นไหม
ผมผมน็อกอยู่ตอนนี้ตายละเสร็จละ
ยิงเลย ได้แล้วยิงเลย
สู้เขาทีมต้องการหมอลำ
หมอลำอ่ะ
ข้างหน้าคันหนึ่ง
เพนเซอร์
ข้างหน้าตรงจุดเลย เพนเซอร์สาม
โดนเครื่อง
ไม่แล้วเครื่องไม่แล้ว
เอายิงโดนตึก
ชิบหายแล้ว เอ็ม สี่ Jumbo เออยิงนั่นแหละยิงมัน เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
ช่วยเพื่อนเราด้วยเพื่อนเรากำลังเจ๊ง
สายพานมันพังแล้ว
เอาไประเบิดเอ้า
รอก่อนโหลดลูกอยู่
สวยพี่
เออ
รถถังคันนี้ภัยพิบัติระดับหมอลำเลยเว้ย
ข้างหน้ามีหนึ่งคันข้างหน้ามีหนึ่งคันยึดจุดซีไว้ เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ ข้างหน้าระวังยิงแรง เห็นแล้วยิงเลยยิง
ขวาเข้า
มาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น็อกแตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้ว
สวย
ขวาก็มี
เออโดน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 กำลัง เอ็ม ยี่สิบสี่ อืมโดนแล้ว
โดนแล้ว
กูโดนแล้ว เดี๋ยวผมจะ
โอ้ โหล้อพังอ้าว เลยเหรอ
โอ้ยวายเก่งชิบหาย
เก่งจริงๆไอ้พวกนี้ โดนกูแน่
เคลียร์ละเคลียร์ละ
ข้างหน้าผมข้างหน้าผม
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเหรอเพื่อน
เยอะเยอะ
ร้อย
ว่าผมจะเข้าไปยังไงตันกันอยู่นะ
เคลียร์หนึ่งคัน
<laughs> ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกปืนกระจอกพันนั้นน่ะ แค่พวกอ่อนแอ ต้องพ่ายแพ้ให้กับปืนกระบอกนั้น
เอายึดจุดแล้ว ตรงนี้เยอะวางแม่งเลย
มาดิวะปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้สิถึงจะสนุกยิงกูเลย
อืม
ไม่เข้าหรอกไอ้ส้นตีนเลย เฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษ
หืม
ฮะ
ยิงดิ
ล้อเล่น
<laughs> มึงอยู่ใกล้ขนาดนี้กูยิง ยิงได้เลยไงวะเนี่ย
กูเด้อ ปืนยิงไม่ออก
เห็นแล้วทีสามสี่จิมมี่
โดดหนึ่ง
ระวังจิมมี่เอ้ยโด เดี๋ยวพี่ยิงให้รอแป๊บนึง มุมช้อนมุมช้อน
ช้อนอะไรวะ
เคลียร์ละ อ้าวระเบิด
รอดรอดรอด
โอ้โหทิ้งลงโอ้โห โอ้โห
อุ้ย
เฉียดเมื่อกี้สามลูกล้อมทุกทิศทาง เอ้ยโอ้โห แบบในตำนาน
เอ๊ะ
เอ้ยแบบนี้ต้องมันขึ้นอยู่ว่าใครยิงมากกว่าใครอ่ะ enemy point อ่ะ
มันได้แค่สามสิบคัน
ใช่ เน้นยิง
เอ้ยไม่ใช่สามสิบคัน ได้สามคันแต่ว่า
ไม่รู้อะ
จุดไหนเดียว
บนสุดบนสุด ไม่แล้วทีสี่ซูแม่งเลย ไปทางนี้ทางนี้อย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนินเดี๋ยวซ้ำรอย
คุณคุณนะ ผมเองล้อเล่นไม่เอาแล้วเข็ด <laughs> เยอะ
ข้างหน้าผม
เออ
ระเบิดละหนึ่ง
จิมมี่
<laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ศัตรูเลยที่ระเบิดไอเวน โดรอไว้โดรอเป้าไว้รอเป้าเอ้า
เครียด เป็นซูซะเลย
อืมต่อให้แล้ว
อ่ะ
อืมเอาคืนให้ละ อย่ามายุ่งกับกู ทีนี้เหลือผมโดดเดียวละ อย่ามายุ่งกับกู
กำลังไปครับ
อืมยิงกูไม่โดนเหรอ
รถเรามันเท่เยอะ
อ้ายิงไม่เข้า
กำลังไป อดใจรอก่อน
เออ
วีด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 ซุปเปอ้ร์ไซย่า
โอ ยสองครั้ง
มันอะไรกันเนี่ย
เออ กำลังตามเครื่องช้านิดนึงนะโดเอ้ยจิมมี่
โอ้ โห ทั้งปืนทั้งรถกูเจ๊งหมดเลย
อ่ะรอรอทีมงานก่อน เอ้าใครยิง
เจอ
ข้างหน้ามีหนึ่งคัน อืม
อุ้ย
ยิง ยิง เอาเอาหันหลังมาอย่างนี้ก็สวยสิครับ หนึ่งคัน
สวย
พี่ไฟลุกพี่ไฟลุก
อืม
มีคันหนึ่ง
อย่ายิงกูเลย
ไป ออมเลย
เป็นมันมาแล้ว
ซ่อมเครื่องแป๊บ
อุ้ย
โทษทีทหารหลังรถผมหลับ ขอเวลาอู้แป๊บนึง
ระวัง อันแน่อันแน่ โดโดนยัง ใครโดนแล้วโดนแล้ว
อื้อหือ
โดนเหรอ
โอ้ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้ากูก็เจ๊งกันดิแบบเนี้ย
ยิงยิงไม่ได้เครื่องพัง
มันอย่างเชิงกันหรอ
ไม่ได้อย่างเชิงเครื่องกูพัง
ไม่ใช่ คุณซ่อมเครื่องมันมันก็ยืนนิ่ง อย่าบอกว่ามันก็ซ่อมอยู่เหมือนกัน
ไม่ได้ซ่อมหรอก ดูซิมึงกับกู
ไม่งั้นมันก็ควรหนีสิระเบิดลงขนาดนี้ หรือของมันวะ
เอ้าอย่าบอกพังหมดแล้วอ่ะไม่เหลือเลยเหรอ
หมดแล้วครับ
โดด้วยเหรอ
ใช่ใช่พี่
อันนี้ แหมนั่นแหละ
แน่ถ้าเป็นเลง
ทำเป็นเล็งอันนี้
แน่แน่แน่
แกกูแย่มึงเล่นนี่เฉยอันนี้
ชั่วจริงเลยเว้ย
อะไรเกียนั่นไม่มาช่วยกูยิงด้วยวะ อันนี้
ไม่มีใครมาช่วยเลยใครก็ได้อ้อมตูดไอ้คันนี้ที
ขับยืนหน้ายืนหลังอันนี้อันนี้
อยากมีเรื่อง
กูไม่มี support เฉยอันนี้ เฮ้ย เอ๊ะมันเล็งเล็งข้างล่างอ่ะ
เฮ้ย อันนั้นแน่เฮ้ยเขายิงแล้ว ยิงใคร
ยิงแม่งเลยแบบอันน่ะอันน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหแล้วกูเหลือมึงอยู่สองคันเนี่ยไอเวน กูถอยก่อนแล้วกัน
เล่นอะไรเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน
ยิงเช็คยิงเช็ค
ยิงยิงเช็คยิงเช็ค
อย่านะเว้ยโอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย
กูเล็งรอนะกูเล็งรอนะ
เฮ้ยเพื่อนข้างหลังพันส้ม
ไอ้ยมันยิงกูกูยิงมันไม่เข้า
เฮ้ยไม่จริงโอ้โหมันยิงติดหินมันโง่กว่า
นั่นน่ะ ขับแล้วขับแล้ว
สัตว์ไล่บี้แม่งเลยมันไส้ไล่ส้นตีน นี่แน่
เออมันเร็วกว่า กูยังโหลดลูกไม่เสร็จเลยมันล่อไปแบบ แล้วนานด้วย เฮ้ย เค วี หนึ่งมาจากไหนเนี่ย อ้าวได้เฉย ไหนวะไหนวะ เฮ้ยมึงยิงมันไม่เข้าเลยเหรอ มันยังไงกันวะ เออสามฮิต หนึ่งคันสวยๆลงเนินไปแล้ว อันน่ะอย่าเล็งกู
อุ้ยเฉียวหัว
ยิงยิงขู่ยิงขู่ไม่เล่นกับมึงหรอกกูล้อเล่นไปไปกันตีนไว้ไอ้เหี้ยเหลืออยู่กันเดียวทั้งแมปโอ้โห
<laughs> ใช่เหรอ
เนี่ยเหลืออยู่กันโอ้โหโอ้โห หลังก็เข้าหน้าก็มาโอ้โห
<laughs>
เรียบร้อยเลย
เซอร์ไพรส์ สายันสวัสดิ์ทุกคน
ใครจะไปไหววะ หน้าก็เข้าหลังก็มีเออ ไปแค่นี้แหละวันนี้